ค่ะ
คำว่าเจียนกับเจื้อนเนี่ย มันได้มาจาก วันเริ่มต้นที่ เจียนทำ เรื่องของการใช้อากาศ ที่สืบเนื่องมาจากแอลมี่อวารอนนะครับ ทีนี้ <coughs> ข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งที่มันเจอแล้วมันเป็นแรงต้านอย่างร้ายกาจที่สุดก็คือ คนที่พกบันทึกมามาก ในรูปแบบของ รู้มากเข้าใจมากจำมามาก อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ เกรงใจมาก ไม่กล้ามาก ไม่แตะต้องมากนะครับ แทนที่ ผมในฐานะผู้น้อยเนี่ยจะทำงานง่าย กับทำงานยาก ยากอะไร ยากก็คือว่า ติด เกรงใจกัน จน ทำให้ เรื่องที่เราอยากจะนำเสนอมันก้าวข้ามไม่ได้ก็คือผู้ฟังนะก้าวข้ามไม่ได้ พอเสร็จปุ๊บมาถึงระดับหนึ่งผมก็เลย ลดข้อจำกัดตรงนี้มันมีกรณีของ รุ่นแรกที่ผมได้ประสบการณ์ก็คือ คนที่ มีอันจะ บริโภคมาก มีทรัพย์มากนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่ามีทรัพย์มากบริโภคมากจะเข้าได้หรือเข้าง่าย และหรือมีทรัพย์น้อยบริโภคน้อย จะเข้าง่าย คนเรียนมามากจำมามากจะเข้าง่าย คนเรียนมาน้อยจะเข้าง่าย สรุปไม่เกี่ยวเลย มันอยู่ที่บันทึกของแต่ละคนแค่นั้นเองครับ เสร็จปุ๊บ เจียนก็เลยจะต้องแก้ปม ด้วยการถ้าสมัยก่อนมาก็เรียกว่า ก่อนจะมามีวันนี้มันเริ่มต้นที่ In the Air In the Air เนี่ย มันจะโหดกว่านี้เยอะเป็นร้อยเท่าล้านเท่าถาม แอดถามคุณดาวได้นะครับว่า เวลาเจียนจิกจี้เนี่ย มันจะมีข้อตกลงร่วมกันว่า ถ้าอยากได้ของ มันก็ต้อง วิ่งใส่ของนะครับแล้วก็อย่าเดินหนี เพราะว่า ตอนแต่เจียนสมัยเริ่มต้นใหม่ๆเจียนทุ่มเทมาก ไม่กินไม่นอน6ชั่วโมงนี่ อยากให้ได้อยากให้ได้แบบอยากได้จริงๆแล้วก็ผู้รับสมัยนั้นเนี่ยพร้อมมาก พร้อมที่จะ เคืองกันได้โกรธกันได้แต่เงื่อนไขมันก็คือทุกคนจะรู้ว่า ใครโกรธเจียนใครเคืองเจียนเนี่ยคนคนนั้นแหละทะเลาะกับตัวเอง ตรงนี้เจียนก็เอา keyword มาจาก แอลมี่อวารอนนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับคือเราทะเลาะกับตัวเราเองแล้วเราไม่รู้ตัวไอ้ที่เคืองนั่นแหละ โกรธนั่นแหละไม่พอใจ จุดเนี้ยครับมันเป็นที่รวมของความชอบที่สุดความไม่ชอบที่สุด มียศถาบรรดาศักดิ์มากที่สุดมีอันจะกินมากที่สุดมีอันจะกินน้อยที่สุดไม่มียศถาบรรดาศักดิ์มากที่สุดเนี่ยมันจะมาแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น คำของเจียนเวลาที่มันกระแทกไปเนี่ย มันจะทำให้ผู้ฟัง รับไม่ได้ เจียนก็ดักไว้ล่วงหน้าสมัยก่อนเจียนได้พูดติดปากไปดูนะวันหนึ่งคุณเกลียด คุณชอบผมมากคุณเปียผมมากถึงจุดหนึ่งเดี๋ยวคุณก็เกลียด เพราะคุณเกลียดผมคุณจะจัดการยังไง คุณอยากได้ของ คุณก็อาจจะหายไป3วัน4วัน5วันแล้วก็กลับมาซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับบางคน รู้ตัวว่าโกรธละไม่ไหวละแต่เขาไม่หนี นะรุ่นอินเดียรุ่นพี่ทุกคน บอกให้ก็ได้ว่า กฎจพรเนี่ย ทีนี้ ภาษาเจียนเวลาไปอัดกระแทก ให้รู้เลยนะครับว่า บอทมันกำลังแตกกระจาย อย่าไปคิดอย่างอื่นเลย มันถูก ภาษาเจียนมันถูกการบทขยี้ของเจียนทำให้มันแตกไวด้วยเพราะว่าการทำครสเนี่ยครับบุคคลที่ได้ครสมันจะไว พอมันไวเสร็จมันจะเร็วกว่า พอมันเร็วกว่ามันจับความรู้สึกได้ง่ายกว่า พอมันจับได้ง่ายกว่า มันก็ รู้เร็วพอรู้เร็วก็กระชากเลย ที่ให้โกรธเลยทีนี้ ที่ให้ทรมานเลยนะครับ เสร็จปุ๊บกฎจพรเนี่ย ก็จะหวั่นไหวอ่อนไหวแต่ไม่หนีไม่ยอมหนีไม่ยอมหาย เจนก็เลย มารู้ทีหลังด้วยนะว่าเขาเฉลยให้ฟังว่าวันที่เจนโทรมา กฎจพรเนี่ย โทรมาเรื่องอะไรไม่รู้ โทรมาแล้วเนี่ยรับโทรศัพท์น้ำตาแตกแต่ว่าไม่ให้เรารู้ <chuckles> ก็ค้างว่ามันก็เป็นเกิดขึ้นจริงไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้น นี่คือกฎจพรอินเดียกฎจพรเนี่ย มีบอทที่สะสมหนักมากจาก ช่วงวัย เพราะฉะนั้นเนี่ย บอทของแต่ละคนเนี่ยจะบันทึกมาต่างกันคำว่าบอทสะสมช่วงวัยคืออะไร
พิธีขอเบรกนิดนึงนะคะ ทุกคนได้ยินเสียง พิธีชัดไหมคะ
เสียงเหมือนมีลมหรืออะไรสักอย่าง
กุกกักกุกกักค่ะ
ผมไม่ได้เปิดพัดลมนะ
อย่างนั้นทุกคนปิดไมค์ได้ไหมปิดไมค์ปิดไมค์ทุกคนเลยโอเค
โอโอ
หมดไหมยังมีคนเปิดไมค์อยู่ก็มีอยู่นะยังมีอยู่นะเหลือของผม เนี่ยของคุณแม่สิริวัลยังเปิดอยู่ลองปิดดูครับคุณแม่ลองปิดไมค์ตัวเองดูครับ
ค่ะ
หายไหมเกลี้ยงไหมไม่น่าเกลี้ยง พึบพับอยู่ ยังมีคนเปิดไมค์อยู่
เดี๋ยวนกมาแป๊บ
พี่นกปิดไมค์ก่อนอย่าเพิ่งไป พอเสร็จแต่เราก็ไม่รู้ตัว เขาก็รู้ตัวเนี่ยเขาก็ไม่บอกเรา มันมีเหตุให้ผมโทรมาธรรมดาสมัยก่อนผมจะไม่โทรหาใครเรื่อยเปื่อย จะถือว่าเป็น อะไรอะอยู่ใน In the Air ก็โทรไปเสร็จปุ๊บ เขาก็ร้องไห้เขาก็ไม่บอกเราว่าเขาร้องไห้ ให้รู้เลยนะครับว่าน้ำตาที่ไหลนะ มันออกนอก นี่เห็นไหม อามิยวรอนบอกน้ำตาเป็นยาเจนมาบอกว่านั่นแหละครับมันเป็นการล้างบอดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นการทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับครส เจียนจะไม่สามารถเฉลยได้เลยเพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านจะไปเจออะไรก็ตามที่ไม่เคยคิดว่าจะเจอมาก่อน ร่างกายจะเกิดการปรับตัวอย่างรุนแรง อย่าตกใจ ร่างกายจะรับรู้เรื่องแปลกๆอย่าตกใจ แปลกนั่นแหละคือครส แล้วเวลาเราแปลกทั้งในตา นะครับในตาเจ๊บอกว่าในตาในตา ในหัว เพราะฉะนั้นแยกให้ออกให้ชัดว่าเจียมแยกไว้ให้หมดแล้วมันง่ายแล้วตอนนี้มันง่ายมากเลยสำหรับผู้สูงวัยแล้วก็รุ่น ที่เลยจากนี้ไปจะง่ายมาก ในหัวเนี่ยในหัวก็ลักษณะในหัวคือประมาณท้ายทอยในตาก็คือในดวงตาเรา ในตัวก็คือ ความรู้สึกของเราที่มัน ขับเคลื่อน จนถึงขนาดว่า รากแตก อ้วกแตก ขี้แตก น้ำตาแตก โกรธจัดเคืองจัดเหม็นนี่นั่นเนี่ยมันจะออกมาหมดเลย เพราะมันไปขุดบอทไงครับ บอทที่เราสะสมโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับแล้วมันไม่ใช่บอทเมื่อวานนี้พรุ่งนี้เป็นบอทตั้งแต่นู้นตั้งแต่เราสมัยเกิดมาแล้วไม่ใช่แค่พ่อแม่คนนี้ นะครับ เรียนไม่ได้มีศักยภาพ แต่ถ้าเราทำตัวให้เป็นธรรมชาติ ตัวเรามากที่สุดเท่าไหร่ ขยะในตัวเราก็ได้เป็นขยะจะเป็นขยะเปียกขยะแห้ง มันจะให้เรารู้มัน พอมันเป็นขยะเปียกขยะแห้งเรารู้มันเสร็จปุ๊บ มันจะเปลี่ยนแปลงเป็นดอกไม้คืนให้เราเอง เพราะฉะนั้นอย่าตกใจ เพราะบอกล่วงหน้าแล้วแต่ว่าที่นี่ไม่เคยได้ยินผมแล้วก็ไม่เคยส่งการบ้านผมด้วย บ้างเนี่ยบ้าง มันก็เลยไม่รู้จักว่าครส.ลึกๆนั่นมันคืออะไรมันก็เพิ่งต้นผ่านเริ่มต้นมาผ่านสากกระเบือเนี่ยสากครส.เนี่ย นะครับ นี่ถ้าเป็นสากกระเบือของบอสแบบอีกอย่างหนึ่งนะครับความรุนแรงนี่มันใช้สากครส.มันเป็นศักยภาพของเรา ชัดเจนนะที่เราสามารถ ชงเองกินเองทำเองรู้ผลลัพธ์เองเนี่ยขอให้รู้เลยว่า คำว่าครส.ไม่ใช่ของเจียน ไม่ใช่ของดาว ไม่ใช่ของใคร มันคือครส.ในตัวเราครส.จะเป็นอะไรก็ได้มีอยู่แค่2หลักใหญ่ๆก็คือเรื่องของ ไฟฟ้า และก็ ความร้อน ใช่ไหม พอบอกไฟฟ้าความร้อนทุกคนก็จะมีบันทึกของมันที่ จะล็อกตัวเองไว้ว่าอ๋อไฟฟ้า เอ๊ะแต่ไฟฟ้ามันเป็นยังไงอะไฟช็อตเหรอ เอ๊ะความร้อนเอ๊ะความร้อนจะเป็นยังไงล่ะ มันจึงไม่สามารถบอกได้ขณะที่ล็อกไว้ว่าไฟฟ้ากับความร้อนมันต้องบอกว่าแจ่วฮอตกับ FF เพราะอะไร เพราะมันเกิดขึ้นได้ทั้งหมด และมันก็ไม่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดหรือแม้จะเกิดอย่างอื่นอีกอื่นก็ได้ ให้จับอย่างเดียวว่ามันคือครส.มันแปลก จนถึงขนาดว่าพรุ่งนี้มันก็จะไม่เหมือนกันมะรืนก็ไม่เหมือนกัน ให้รู้อย่างเดียวว่า นั่นแหละครับคือการที่เราทำความรู้จักกับความรู้สึกของตัวเองที่มันแคนค่าณตำแหน่งใดๆที่มีความหนาแน่นสูงครับ นั่นแหละครับคือตัวที่เราจะต้องเข้าไปคุยกับมันไปแลกเปลี่ยนมันโดยที่ไม่ได้ใช้ภาษา ใช่ไหมภาษาที่เราสื่อสารเนี่ยไม่ได้ใช้ครับ เราเข้าไปทำอะไรเราเข้าไปทักทายกันถามว่าทำยังไง วันข้างหน้า จะลึกกว่านี้ เพราะเท่าที่ฟังชุดข้อมูลผมจะเริ่มมีบุคคลที่ได้ตัวที่3มาแล้วก็คือตัวแปลก เพราะบางคนที่บางท่านทำเนี่ย ได้ตัวแปลก มันก็คือสะสม1ครส.นั่นเองครับ เพราะมันสะสมไปเรื่อยๆมันจะเริ่มบูรณาการเป็นความเข้าใจ ไอ้เข้าใจนี้มันจะไม่ใช่เข้าใจธรรมดามันจะเป็นการตีกระจุยของการเข้าใจ เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มรู้ภาษาตัวเองมากขึ้นมากขึ้นโดยไม่มีภาษาเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปคุยกับคนอื่นอย่าเอาภาษาครสไปคุยคุยภาษาปกติ หัวใจก็หัวใจไปเลยไม่ต้องไปพูดตุ๊บตับเห็นไหมครับ บันทึกก็ไม่ต้องไปบอกว่าบอท ย่อขยายก็ไม่ต้องไปพูดว่า ปอดเนี่ยปอดก็บอกปอดไป เวลาคุยกับคนอื่น เขาจะได้ไม่มองเราหรือว่าเขาจะได้ไม่รู้เรา เอาไว้คุยในกลุ่มเฉพาะกลุ่มหรือแม้แต่ว่าเวลาเราไปพูดทุกคนก็จะรู้ได้ถามว่ามันคืออะไร ก็พอเวลาเราเข้าไปในตัวเรา ปอดเรามันไม่เจอนะครับมันเจอแต่เหนื่อย มันเจอแต่โล่งเห็นไหมแน่นกับโล่ง พอเข้าไปในตัวเรามันไม่ได้เจอเลยนะหัวใจมันเจอทุกมันดีดแรงกับดีดค่อยนะครับ เข้าไปในตัวเราเราไม่เจอคำว่าสมองมันเจอแต่ว่าบันทึกที่เราเห็นได้ในตาเรา เห็นไหมผมไม่ได้เจอสมองนี่ครับ
พี่ทีแป๊บหนึ่งนะคะ
มันเห็น
ขอโทษพี่นกปิดไมค์หรือยังคะพี่นกลองปิดไมค์ดิ
ไม่ได้เปิดอะค่ะ
ไม่ได้เปิดนะ
ไม่ได้เปิด แล้วฉันได้ยินเธอได้ไงถ้าไม่ได้เปิด
มันกึกกักกึกกัก ไม่งั้นพี่ทีต้องดังนิดนึงอ่ะเพิ่มเสียงให้หน่อย
ไม่พี่นกเนี่ยถ้าไม่ได้เปิดเนี่ยเป็นพี่นก เราจะได้ยินพี่นกได้ไง
นกก็เปิดธรรมดานะ
ถูกต้อง
แต่น่าจะ
ไม่ ไมค์หน้าจอค่ะไอ้ไมค์ แตะหน้าจอแล้วมันจะมีรูปไมค์อ่ะกดอีก ให้มันขึ้นกากบาท อ่ะโอเคละ
เกลี้ยงเลยทีนี้เห็นไหม โอเคนะ เพราะฉะนั้นเวลาไปเจอในตาในหัวเนี่ยในตาก็ในตาหัวก็หัว ในตัวก็ในตัว มันมีนอกตัว เห็นไหม ให้รู้ว่าครสเนี่ยมันอยู่ใต้เสื้อผ้าตั้งแต่ตัวเราเข้าไปในตัว คำว่าตัวเราก็คือ การสัมผัส เราไปสัมผัสกับอะไรนอกตัวนะครับตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าถ้าเรานอนอยู่ คว่ำหน้าก็คือตั้งแต่ หน้าท้องหน้าขา ส่วนหลังมันไม่ได้สัมผัส พื้นนะ ส่วนหลังมันสัมผัสที่ไม่ใช่พื้น เราก็ไม่รู้ว่าหน้าตาอากาศเป็นยังไงแต่หลังเราโดนอากาศถ้าเรา เปิดพัดลม มันก็จะรู้สึกถึงข้างหลังเรา ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำครสยาชื้นมาเราก็เห็น เห็นไหมเราเห็นได้ด้วยตาเปล่า รู้สึกได้ด้วยแจ่วฮ้อนเห็นไหมก็คือมันร้อนในตัว ยิ่งหลับตา หรือทำให้มันเนียนกว่าเดิมเนี่ยที่เราทำอยู่ตรงนี้ให้รู้เลยเนี่ยมันยังหยาบมากนะ มันยังหยาบมาก เพราะการ ที่เราทำหยาบอยู่เพราะว่าอะไรมันสะสมมามากแล้วกว่าเราจะคลีนมันได้ เวลาที่มันคลีนมันก็ต้องคลีนของหนา ของตึบ ของบวมของปูด ของที่มันเข้มข้นสูง จนไปถึงตลอดจนก็คือ เมื่อเราไปนอนผมถึงอยากให้จับ ท้องเนี่ยเป็นเทาบ้องเลย จนเราหลับไปเลย หรือเราไปหลับกับแอมมี่วารอนไปข้าวไปกับค่าคงที่ก็ได้นะครับ นอนทับหมอนก็ได้นะถามถ้าว่าทับทำไม ตัวนี้เป็นตัวทำละเอียด ให้มันประกบกันไว้ พอถึงจุดหนึ่งเราไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะได้หรือไม่ได้รักดีไม่เป็นเพราะอะไรเพราะเราต้องการผลลัพธ์ที่สบายตัวโปร่งโล่งสบายแล้วก็ใช้ชีวิตได้ โล่งโปร่งไม่แน่น เคลื่อนที่เคลื่อนไหวเนี่ยเคลื่อนที่เนี่ยสบายเคลื่อนที่เร็วเนี่ยเหนื่อยยากหายเหนื่อยเร็วเห็นไหม เหนื่อยยากมันเหนื่อยยากมากมันทำให้เหนื่อยยาก เวลามันเหนื่อยมันจะหายเหนื่อยเร็วมากเนี่ยประมาณนี้มันจะต้องไปตรงนี้นะครับ เกินไปกว่านี้บอกได้เลยว่ายังไงก็ตายยังไงก็ตามมีกับแน่ถ้าเกินกว่านี้ คือ โลภอยากได้นั่นไม่ใช่เลย การทำครส.เป็นเรื่องของความ สบายเบาโปร่งแค่นั้นเองครับสำหรับคนเจ็บคนปวดมาก็ต้องไปเคลียร์ให้ได้ก่อน คนไม่มีตังค์ใช้ก็ยากหน่อยคำว่าไม่มีตังค์ใช้ก็คือ มันจะสับสน มันจะวิตกกังวลเหมือนเจียนเนี่ย เพราะฉะนั้น จั่วหัวมาว่าเจียนกับเจื้อนคืออะไร เจียนถึงขนาดที่ว่าสมาชิก EDL ท่านหนึ่ง เป็นอยู่ใน นอกเมือง เกรงใจ เกรงใจหนักมาก และสุขภาพก็ไม่ดีไม่ดีหนักมาก แล้วเราก็บอกว่าให้ทำตามนี้นะลองทำแบบนี้ ทำอะไร อย่าให้ความ ยำเกรงหรือว่าความเกรงใจกับผมเพราะมันไม่เข้า มันไม่เข้ามันไม่เขาบอกมันไม่ได้มันไม่ได้มันเป็น GDM มันไม่ได้ มันคือ โอ้โหผู้ที่เราเขาเคารพของเขาเขารู้ว่า เขาได้อะไรบอกไม่ได้ ผมบอกไม่ได้เหมือนกัน พอไม่ได้เสร็จ ก็ไม่เข้าไอ้ที่เราเพราะว่าเวลาทุกคนทำไปมันจะเข้าชั้นลึก ทีนี้ถ้าตัวชั้นลึกมันจะมา เคารพทีหรือว่ามาเกรงใจทีอยู่มันไม่ได้มันต้องเหยียบผมขึ้นไปให้ได้ ผมบอกแล้วว่า มันต้องเลยผมไปให้ได้เวลาทำ แล้วคอรสอน่ะมัน 10% ลงมา 10% คืออะไร ก๊อปปี้เริ่มต้นเนี่ยทำตามเจียน 10% พอทำตามได้พอเริ่มรู้ ว่าคอรสอหน้าตาเป็นยังไงกลิ่นอายเป็นแบบไหนในตาเป็นแบบนี้นะในตัวรู้สึกอย่างนี้นะ ต้องลดระดับ การก๊อปปี้ลงไปเรื่อยๆจนถึง 1% แล้วเป็นตัวเองถึง 99% ให้ได้จนแทบไม่เหลืออะไรเลยได้ยิ่งดี เสร็จปุ๊บอย่าลืมส่งการบ้านนะอย่างนี้ก็บอกว่า จนมาวันหนึ่งก็ปะทะแล้วครับว่าไม่เข้าไม่เข้าเถอะก็เกรงใจไงครับ ครับทีเนี่ยคืออายุมากกว่าทีว่าให้ความ เกรงใจมาก ทีก็เลยบอกว่านั้นเข้าไปห้องน้ำจินตนาการ ไม่ให้จินตนาการเนี่ย แล้วก็ถกผ้าถุงขึ้น แล้วไปขี้ เจียนบอกว่าให้เสมือนหนึ่งเจียนอ้าปาก รองรับขี้อยู่ในกระโถนนั่นแหละ เขาก็นึกตามนั้นหลังจากนั้นเขาเปลี่ยนเลยเห็นไหม นั่นแหละครับ เอาของไม่ดีนะออกมาให้หมด เขาก็เปลี่ยนเลยทีนี้สุขภาพเขาก็ดีขึ้น ก็มีปัญหาที่ เพศแม่นั่นเองนะครับ เพราะนั้นน่ะ ตรงนี้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเจียนจึง สร้างเงื่อนไขเลยว่าจะต้อง ไม่ต้องมา ให้ความสำคัญกับเจียนให้ความสำคัญกับตัวเองมากเข้าใจนะครับว่าเจียนนำเสนอเรื่องพวกนี้ ทุกคนเนี่ยก็อยากจะรู้เรื่องพวกนี้ให้มันง่ายกว่าเดิมเหมือนกับที่เจียนอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้รู้ เพราะว่าไปรู้เองมันยาก ไปตามเองมันก็ยากเข้าใจยากนะครับเวลาไปตามแบบไม่ยอมหรอก เสร็จปุ๊บเจียนก็ไปเจอ คนที่มีมากเศรษฐี เศรษฐีเขาไม่ทำเนี่ยประมาณนี้มันไม่ทำมันก็สื่อสารกับครส.หรือกลุ่มครส.คนทำก็ไม่ได้ อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเดิมคิดแต่ว่า ยังไงก็ตามให้เราเป็นผู้น้อยเนี่ยสมัยก่อนเป็นบัดดี้เป็นผู้น้อยเจียนให้เรียกเลยนะว่าให้เรียกเป็นขี้ข้าให้เจียนเป็นขี้ข้า ก็ไม่เข้า เพราะเจอคนที่มีมาก เนี่ยเขาไม่ได้สนใจ ก็เลยกลายเป็นว่า ทั้งมีมาก แล้วก็มีน้อย ก็ไม่ต้องละ เจียนก็เป็นเจียนอย่างนี้นี่แหละไม่ต้องเป็นน้อยกว่ามากกว่า ไม่ต้องลดตัวลงไปพูดจาภาษาอ้อมค้อม แล้วก็ไม่ใช้ภาษา กดขี่ข่มเหงแล้ว เอาผู้ฟังเนี่ยครับเข้ากับเจียนดูซิมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้น คำว่าคุณแม่คุณแม่คุณป้า คุณตาคุณยายเนี่ย นั่นคือกับหนุ่มน้อย พี่ดาวเงี้ยพี่ออนเนี่ยกับหนุ่มน้อย แต่ถ้าเป็นครส มันก็คือเจียนกับเพื่อนเจียนเนี่ยคืออ้วกอาจีนั่นเองอาจมมันต้องออกมาให้ได้คุยกับผมมันต้องออก อย่าเข้า ต้องอ้วกบอดออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่มากได้ก็คืออาจีนั่นเอง อันที่สองคือเจือดเจือดก็คือเพื่อนนั่นเองเพราะฉะนั้น เราเป็นเพื่อนกัน เราไปด้วยกันเราเดินไปพร้อมกันเนี่ยมันเสมอกันไม่ใช่ใคร ถึงจะมียศถาบรรดาศักดิ์มีความร่ำรวยมีความยากจนมีอะไรก็ตามไม่สน สนอย่างเดียวว่าเจียนไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัว เจียนไม่เคยไป ก้าวล่วงละเมิดความเป็น ทางสังคม ก็คือภายนอกไม่ว่าทุกคนจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเจียนไม่เคยไปวุ่นวาย เรื่องส่วนตัวเจียนก็ไม่มาถามนอกจากจะมาเล่าให้เจียนเข้าใจทางลึก แต่เจียนจะหมกมุ่นแต่เรื่องครส.คือเรื่องในตัวของแต่ละคนถ้าทุกคน เข้ามาอยู่ใน รูปแบบของครส.ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะ การที่เป็นเจื้อนกับเจียน เจียนจะบอกว่าคำเจียนจะหายไปก็ต่อเมื่อเจียนหาย ทุกคนไม่ต้อง ถือเป็นจริงเป็นจังเพราะอะไรมันเป็นการเปลี่ยนแปลง พอมันเป็นการเปลี่ยนแปลง เจียนยังคงอยู่ มันก็ไปพร้อมๆกันไปด้วยกันตามแนวทางที่เราเข้าเราไปถึงขีดสุด ขีดสุดเมื่อไหร่จะรู้เองมันจะมามันจะบอกเองนะครับ แล้วโดยเฉพาะครส.ของเรา แกนของเราเนี่ยครส.ของเรา แกนที่มันอยู่ในครส.เรามันคือไร้ครส.ใช่ไหม มันก็มุ่งตรงไปสู่ค่าคงที่ มีเยาวรที่เจ็บบ่อยๆเพื่อ ตัวของเราเป็นตัวของเรา 99% 0.99 แล้วแกนของเรานั่นแหละครับเราต้องไป สุดปลายทางคือครส.ชัดเจนนะเพราะฉะนั้นทุกคนที่ ยังอะไรยังไม่มีตัวตกผลึกของ ความแปลกก็ไม่ต้องไปเร่งมันไม่ต้องไปรีบมัน ถึงอย่างไรก็ตามเรื่องนี้แข่งกันไม่ได้ แลกเปลี่ยนกันก็ไม่ได้เลยบอกให้สมัยก่อนนี้แลกไม่ได้เลยเพราะว่ามันต้องแลกเปลี่ยนเดียวเพราะว่าอะไรมันทะเลาะได้ไม่เหมือนกันได้ไม่เท่าไม่คือกัน นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นจึงเอาประสบการณ์ของอีเดียทั้งหมดเนี่ย มาเป็นอะไรมาเป็น แม่แบบต้นแบบในการที่เจียนนำเสนอเรื่องพวกนี้ให้มันง่ายกระทัดรัด และก็ ไปใช้ได้จริงๆเลย เจียนก็ไม่รู้หรอกว่า อินเดียแอมจะมาไกลขนาดนี้ จนมาเป็นครส.แต่เมื่อจบมันมาที่ครส.มันก็เป็นครส.ของทุกคนไม่ใช่ครส.เจียนเนี่ยคือตรงนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นเจื้อนกับเจียนก็อยู่แค่นี้ไม่ว่าเราจะเกิดก่อนเกิดหลังเราเป็นเจื้อนกับเจียนแต่ถ้าเราใช้สรรพนามทั่วไปที่เป็นทางสังคมเนี่ยก็ว่ากันไปตามนั้น แต่ถ้าเป็นเรื่องในตัวเราไม่ใช่เรื่องส่วนตัว มันจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแล้วทีนี้ก็คือครส.เพราะฉะนั้น ความเป็นครส.มันก็คือความรู้สึก ที่แปลก ที่ไม่เคยคิดว่าจะเห็นมาก่อน ไม่เคยคิดว่าจะรู้สึกมาก่อนอยู่แค่นี้ครับ มันจะหนาเท่ากับเท่าไหร่มันจะทำให้เราเนี่ย รุนแรงเท่าไหร่ยังไงมันก็เรื่องในตัวเรา ปรับตัวตามรู้สึกได้อย่าคิดต่อ สรุปให้ได้ว่ามันดี มันจะดีหรือไม่ดีนะดีไม่ดีอย่างเงี้ยมันจะแค่ถ้าแรกๆมันมา กลัว มันจะไม่กล้า มันจะกังวล ถ้าอยู่กับครส.หรือฟังบ่อยๆเจียนจะดักไว้ล่วงหน้าต่อให้เจียนดักเวลาไปเจอเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น ก็หลายครั้งหลายหนที่จะเกิด ความตกใจ นะครับเพราะอะไร เพราะครส.รุ่นถัดมาเนี่ยมันจะไปหารุ่นที่โหด โหดเถื่อนดิบแบบอินเดียไม่ได้เพราะว่า ทุกคนเนี่ยก็ สูงต่ำดำขาวยาวสั้นมีสิ่งที่ต้องทำจะมาหมกมุ่นแต่กับเรื่องครส.ก็ลำบากและหรือจะเข้าใจก็ยาก แล้วเจียนก็คงจะไม่ทำหวดแส้หวดขวานหวดค้อนในรุ่นถัดมา แล้วก็ไม่คิดจะทำแล้วด้วย นะครับ จนมามีศาสตร์ครส.นี่แหละแล้วก็มาทำงานให้กับบอสนี่แหละ ก็เห็นว่าถ้าครส.เนี่ยมันทำให้ทุกคนเข้าใจง่ายกว่าเดิม ดีกว่าไปเผชิญเองเนี่ย ก็ นั่นแหละเรียนเชิญ หนึ่งในนั้นก็คือศาสตร์ครส.แล้วก็ครส.คลาสนั่นแหละซึ่งก็โอกาสข้างหน้าก็จะ พูดเรื่องนี้ มากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับเพราะว่าตอนนี้ก็เคลียร์ตัวเองว่า ก็มาตกผลึกเรื่องของ ความเป็นตัวเองสุดท้ายเนี่ยครับครส.เนี่ยมันทำมันบอกแล้วก็ ครส.เนี่ย ดีที่สุดต้องให้รู้ให้ได้นะว่านี่คือครส.ต้องแยกให้ออกว่าอันนี้เป็นครส.บันทึกนะเป็นครส.นนคำนะ
เจียนเสียงไกลแล้วเสียงอะปรับเสียงหน่อย
ครับ
เสียง
ไม่ชัดเลย
สัญญาณน่าจะไม่ค่อยดีฝนตกไหมคะเจียน
ไม่เจียนไม่ตกให้ไม่ตกเลย
เออ ชัดแล้วเมื่อกี้มันเหมือนไกลๆอะโอเค
โอเค โอเคโอเคโอเคจะจบละ
ใกล้ไมค์หน่อยครับ
โอเคโอเค ก็ จะขึ้นกระดานให้นะครับ แล้วก็ ส่งการบ้านมาเลย จะตรวจให้แล้ว นะครับ แล้วก็ อะไรอ่ะ อย่าเกรงใจอ่ะ ใช้เจียนให้คุ้มค่าก่อนที่ เราจะไปวนๆนั่นแหละ เพราะเจตนาที่เจียนตั้งใจอ่ะ ก็ เห็นคุณจุมตรีเป็นตัวแบบนั่นแหละถึงได้อยากจะทำเพราะว่า ถึงแม้ว่าได้ไม่เสถียรภาพไอ้ความรู้สึกของเบาลอยมากๆนั่น ผมก็มองว่ามันได้ง่ายนะสำหรับ ทุกๆคนนะครับเพราะว่า มันเข้าใจแล้วและมันเข้าใจทำ มันรู้สึกได้แล้ว มันรู้สึกจากการกระทำของเราเนี่ยเห็นไหมพยายามแยกให้ออกนะครับว่า ตัวเราทั้งนั้นนะครับ ตัวเราทำให้ตัวเราปลอดภัยตัวเราทำให้ตัวเรา กล้ากลัว เนี่ย ตัวเราทำให้ตัวเรากระตุ้นตัวเรา เราทำของเรา เราทำมันก็ได้กับเรา มันไม่ใช่ใครได้กับเรานะครับและหรือไม่ได้มีใครมาทำให้เรา นะฮะ
ไกลแล้วค่ะเจียนใกล้หน่อยใกล้ไมค์หน่อย
ผม จ่อปากเลยครับผมไม่ได้ เอาออกเลย นะฮะ เพราะฉะนั้น จุดที่เราเชื่อมต่อเนี่ยครับกับทุกคนก็คือศูนย์กลางอาณาจักรก็คือบอสนั่นเองนะครับ นอกนั้นก็เราต้องปีนป่ายเอง โดยไม่มีเงื่อนไขไม่มีใครทำให้ใครได้ โอเคเนาะจบ บุยบุย